ตกแต่งบ้านยังไงให้ได้ล้านแรก เวลาที่คุณสร้างบ้านขายต้องการขายบ้าน อย่างแรกเลย ถ้าเป็นหมู่บ้านคุณจะต้องมีบ้านตัวอย่างคือ show house ถูกต้องไหมคะ เวลาที่คุณแต่งบ้านขาย หนิงแนะนำว่าอย่าขี้เหนียว อย่าตระหนี่ อย่าดูถูกลูกค้า บ้านตัวอย่างเวลาเราตกแต่งให้จัดเต็มด้วยวัสดุอุปกรณ์ที่มันมีมูลค่าที่มันจะสร้างบ้านสร้างโครงการสร้างภาพลักษณ์ให้คุณนั้นสูงมากขึ้น เวลาที่คุณแต่งบ้านน่ะหนิงเห็นทั่วไปหรือแต่งคอนโดก็ได้นะ เขาจะค่อนข้างตระหนี่ค่อนข้างจะขี้เหนียวในการตกแต่ง แล้วก็อยากได้ค่าเช่าที่ดี อยากขายเร็ว มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเราต้องการขายได้หรือขายดีขายเร็ว เราก็ต้องมาดูด้วยว่าหนึ่ง location ของเราได้ไหม แล้วก็อันที่สองการตกแต่งของเราเนี่ยมันมีเอกลักษณ์เหนือ หรือว่าแตกต่างจากที่อื่นหรือเปล่า คุณจะเห็นได้ว่าวัสดุอุปกรณ์ที่หนิงใช้ตกแต่งภายในบ้านค่อนข้างที่จะใช้เป็นวัสดุที่ดีมาก อย่างเช่นโซฟาหนิงใช้เป็นโซฟาหุ้มด้วยผ้าพัสยา คุณสมบัติของมันก็คือกันไรฝุ่น เวลาที่ลูกหลานของเราทำน้ำหก เราก็สามารถเช็ดได้ก่อนที่จะซึมซับเข้าไปข้างใน ซึ่งจะช่วยให้บ้านนั้นไม่มีกลิ่น และไม่เก็บฝุ่นด้วย ส่วนอย่างผ้าม่านเนี้ยดูตรงนี้ได้เลยค่ะหนิงก็ใช้เป็นผ้าพัสยาเช่นกัน ซึ่งตรงนี้ก็กันไรฝุ่นเช่นกันนะคะ มาดูฝั่งทางโต๊ะและเก้าอี้ทานข้าว อันนี้เราก็ทำจากหินอ่อน 100% นะคะ ส่วนเก้าอี้นี่คือสั่งจากโรงงานที่เขาผลิตส่งโรงแรม 5 ดาวที่ภูเก็ตและหัวหิน และส่วนฝั่งทางครัวนะคะ จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าของฮาฟเล่ของแบรนด์เยอรมันนะคะ ครัวเดนมาร์กการันตี 10 ปี เครื่องใช้วัสดุต่างๆ เหล่านี้แม้จะว่าเป็นเล็กๆน้อยๆอย่างผ้าเช็ดมือเนี่ยก็คือเป็นแบรนด์นำของฟินแลนด์ที่หนิงเอานำมาตกแต่งบ้านจะไม่มีเลยนะคะเมืองไทยที่นี่ที่เดียวที่หลังสีวิลเลจมันดูเล็กแต่มันดูเรียบหรูนะคะ ก็นี่ก็เหมือนกันนะคะ เป็นผ้าวางโต๊ะอาหารที่นำมาจากฟินแลนด์จากแบรนด์ชั้นนำอุปกรณ์ต่างๆ เล็กๆน้อยๆเหล่านี้หนิงให้ความสำคัญมาก จะไม่เอาแบบว่าสุ่มสี่สุ่มห้าหรือแบบหาอะไรก็ได้มาวางไว้บนบ้านตัวอย่างอันนั้นไม่ได้นะคะ บ้านตัวอย่างเนี่ยเป็นบ้านที่สร้างเงินให้เรา บ้านตัวอย่างเป็นบ้านที่มันทำเงินให้เรา เราต้องให้เกียรติมัน เราต้องเคารพมัน นั่นหมายถึงเวลาที่เราให้เกียรติตัวเอง ให้เกียรติบ้าน ให้เกียรติสถานที่ทำงาน เราก็ให้เกียรติลูกค้าด้วย แล้วลูกค้าที่มาเยี่ยมเยียนเนี่ยเขาก็จะสัมผัสได้ว่าเราสร้างบ้านตกแต่งบ้านด้วยใจของเรา เขาจะเห็นเลยแล้วว่าเรารักในสิ่งที่เราทำหรือไม่ นี่คือไฮไลท์ในการตกแต่งสร้างบ้านขาย ทางนี้ก็จะเป็นใน ห้องรับแขกขนาดเล็ก ซึ่ง หมอน รายละเอียดต่างๆ เล็กๆเหล่านี้นะคะ นี่เหมือนกัน ก็ นุ่มอะ <laughs> สวยคือชอบรักมากนะ อันนี้ก็จากฟินแลนด์นะคะนำมาแบบ ขนมาจากเครื่องบินเลยนะ บอกเลย เนี่ยสวยวางพิษลายอีก โอเค ตรงนี้เป็นแผงตกแต่งภายใน นำเข้าจากฟินแลนด์ คุณสมบัติของมันคือ กันเสียงรบกวนจากภายนอก บ้านตัวอย่างหลังแรกที่หนิงสร้างไป หนิงจำได้ว่าหนิงใช้ไม้อัดแล้วก็นำผ้าพัสยาน่ะมาหุ้มอีกรอบ แล้วขั้นตอนมันค่อนข้างที่จะซับซ้อน และใช้คนงานค่อนข้างเยอะ เพราะไม้มันหนักมาก แผ่นนึงอ่ะใช้คนประมาณ 5-6 คนในการติดตั้ง หนิงก็เลยคิดว่าเอ๊ะ เราจะใช้วัสดุสวยงามเหล่านี้ ยังคงความสวยงามไว้ คุณสมบัติก็ยังคงไว้ แต่จะทำยังไงที่เราจะได้วัสดุที่แบบว่าให้ช่างเขาทำงานได้ง่ายขึ้น เพราะเราจะได้งานที่เร็วขึ้น นั่นก็คือหนิงก็เลยเข้าไปที่โรงงานที่ฟินแลนด์นะคะ คุยกับเจ้าของโรงงานเขาว่าเราสนใจแผงตกแต่งภายในชิ้นนี้ และอยากนำเข้ามาตกแต่งบ้านที่โครงการ ก็นี่เลยค่ะ ตรงนี้นะคะมีอยู่หลายสีให้เลือกนะ แล้วแต่ว่าเจ้าของบ้านนั้นๆ จะเลือกใช้สีอะไรตกแต่งบ้านตัวเอง มีเยอะมาก เนี่ยค่ะ นี่คือไอเดียในการตกแต่งบ้านก็คือ หนิงอยากให้ทุ่มสุดตัวเวลาตกแต่งบ้านตัวอย่างเพื่อขาย บ้านตัวอย่าง เป็นบ้านที่ทำเงินให้เรา บ้านตัวอย่างที่เป็นบ้านโชว์ผู้คนเข้ามาในโครงการของเรา บ้านตัวอย่างเป็นบ้านที่สร้างภาพลักษณ์ให้กับเรา ดังนั้นเราจะต้องไม่ขี้เหนียวที่จะตกแต่งบ้านให้มันดูงดงามดูสง่าให้มันคู่ควรกับคนที่เขาจะซื้อบ้านในโครงการของเราค่ะ